ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการซื้อปลาเนี่ยเขาซื้อกันยังไงนะนี่จากชาวประมงเลยนะครับมาส่งถึงที่ เราซื้อกันสดๆจากเห็น ฮะ นี่ปูม้าครับปูม้า หาไม่ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ นะ
นี่ต้องมามือ
เก๋า
วันนี้เหรอ
เอาไปขึ้นตาชั่งเลยครับนะครับ เห็นไหมครับนี่เสี่ยมอสนะฮะ นี่วันนี้เอาปลาหมึกเป็นมาให้เราด้วยนะฮะ และได้มากี่ตัวนะปลาหมึกเป็นกี่ตัว
5 ตัวครับ
5 ตัวหรือ6 ตัวเมื่อกี้นับ6อ่ะ
5 ตัว
มั่วเปล่า5 ตัวนะโอเคจัดให้ นี่ครับนักล่านะครับนักล่าแห่งท้องทะเลอันดามันนักล่าหลังเกาะมะพร้าวเดี๋ยวเรามาดูปลาหมึกกันมา ดูปลาหมึกวัยรุ่นโกโกวา นี่ดูนี่สดสดเป็นๆ ซูมลงไปซูมลงไป มันไส้แล้วแจกแม่งให้หมด ใจถึงพึ่งได้ รู้จักไหม เนี่ยหมึกเป็นโอ้วันนี้ก็ท่านผู้มีเกียรติเต็มร้านนะจ๊ะ เดี๋ยวยังมาไม่หมดนะจ๊ะกำลังมาอีกครับกำลังเดินทางมา ถ้าอยากรู้ว่าที่นี่ที่ไหนนะฮะติดตามช่อง YouTube นะครับแพเสเป็ดนะครับติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีอะไรสนุกๆให้ดูครับ